ไม่ใช่
ก็บอกว่า
บ่เนาะ ก็เก็บแต่วิทยุข่อยมา
เอา ใครจะถือ ใครจะลอก เอาแบบสวดมนต์
Happy birthday
เอาไปเสื้อ
เอาเจ้าถือ
ถือแล้วก็พาร้อง
เจ้าถือแล้วก็เป่าลอก
แฮปปี้เบิร์ดเดย์
ของผู้ใดนี่เด้ถือคนเด้อ
เออ
อ้าว เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังอย่าฝ่าว
บอกให้ได้ลงเรือ
เร็วๆอย่าฝ่าว
บอกที่ไหน
บอกให้ได้ลงเรือ
อย่าฝ่าว จะทำหยังอย่าฝ่าว ฮะ
หากล่องอยู่
จะทำหยังเทียนมันจะดับแล้วเร็ว ปิดได้หยังมันจะมืดซ้ำนี่ก็มืดแล้วเนี่ย เอาลองเลย เอาแบบหลวงปู่ ทำนองแบบหลวงปู่
แบบ
ลองทำไม นะโมตัสสะ
บ่แม่นเอา <laughs> สิว่านะโมตัสสะหยังวะ แฮปปี้เบิร์ดเอาแบบหลวงปู่อะ
โอ้ยกูต้องเสียมา
เร็ว
อิติปิโส
Happy birthday to you.
ๆลองนี่ล่ะยาย ลองนี่ล่ะ
Happy birthday
ลองนี่ล่ะ
to you.
ลอง
Happy birthday to you.
อ้าวมันบ่แม่นของเจ้าของโอ้ย คนเกิดอยู่พุ่นเนาะ สิให้เป่าของเขาเฮ็ดหยังบ่แม่นของเจ้าไว้
เว้ย
โอ้ยคนร้องเพลง เอาเป่าแล้ว โอ้ย
เป่าที่ละบัดนี้
เป่าแล้ว โอ้ยคนหนึ่งก็แอบอยู่
ลองเลยว่า
บ่เป่าอย่างเดียวเดี๋ยวเค้กก็ไหลลงบ่ได้กินหรอก
ไก่เลยเว้ย
หาคืน
เอาไป
อธิษฐานก่อน
เดี๋ยวยำก่อนกินนะมา
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ลองเลยที่มาเป่าต่อ